อืม แหม กำลังจิบกาแฟเพลินๆเลยนะคะ จริงๆวันนี้จะมาแนะนำนะคะ เพราะเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็มาถามว่า e book ของโอเนี่ยมาฝึกกำลังภายในกันเถอะเนี่ยหาซื้อได้ที่ไหนบ้างแล้วซื้อยังไงนะคะ จริงๆโอก็ต้องยอมรับว่าโอก็แบบเพิ่งเคย <laughs> มาอยู่ในวงการ e book นะคะ เพิ่งเคยเพิ่งเคยเข้าไปดูว่าอ๋อมันซื้อกันอย่างนี้นี่เองเพิ่งรู้ว่าง่ายมากด้วยนะคะ นี่ ง่ายมากเลยแล้วก็เปิดเข้าไป App Store นะคะ เดี๋ยวดูให้ก่อน สมมุติว่าสมมตินะ เพื่อนๆ เนื่องจากมันเป็น e book เนี่ย มันก็ต้องอ่านใน แท็บเล็ตหรืออ่านในมือถือของเรานะคะ คราวนี้เนี่ยเราก็โหลดมาก่อนเลยเนี่ยเวลาอ่านผ่านแท็บเล็ตมันก็ใหญ่ดี มันก็เลยแบบว่าอ่านง่ายนะ เราก็เข้าไปเลย Google Store นี่ Google Store แล้วก็ Search Search อะไร Search ookbee หรือ Search meb ก็ได้นะคะ meb หรือ ookbee เนี่ย แล้วก็ Search เข้าไปนะคะ กดปึ้งมันก็ติดตั้งลงไปในนี้ แล้วเราก็เปิดไปเลยนะคะ นี่เปิดดูนี่ สมมติว่า meb อ่าดูเปิดหน้า meb ออกมา อ่ะ meb ปั๊บเราไปดูที่ร้านหนังสือด้านล่างเห็นไหมคะ มันก็จะ อ่ะซูมมาใกล้ๆนะคะ ร้านหนังสือด้านล่างอ่ะ ร้านหนังสือเห็นไหมคะของฉันตั้งค่าสารพัดเลยนี่คือ เหมือนเหมือนเราเดินเข้าร้านหนังสือเลยอะค่ะ แต่เราเข้าทาง ไอ ที ทางออนไลน์เนี่ยเราก็จิ้มไปที่ร้านหนังสือเนี่ย เวลาปกติเราหลังจากที่เราสมัคร username หรือ password แล้ว หรือว่าเราสมัครผ่าน Facebook หรือ ไลน์ เนี่ยมันก็จะ เลือกได้หมดเลยนะคะ แล้วเรามันก็จะมาเจอ เจอหน้านี้นะคะ แต่ก่อนที่เจอหน้านั้นอธิบายก่อน สมมุติเราสมัครแล้วอะเราออกไปปั๊บ เรามาเปิดเรามาเปิด meb เข้าใหม่ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยคือโอสมัครแล้วมันก็เลยเข้ามาที่หน้านี้ก็คือชั้นหนังสือของฉัน อันนี้คือหนังสือที่อยู่ในชั้นของเราใช่ไหมคราวนี้เราก็เลยเอ๊ะบางคนยังไม่มีการเลือกซื้อหนังสือใดๆเกิดขึ้นเลยเพิ่งเข้าครั้งแรกทำยังไงก็เข้าไปที่ร้านหนังสือค่ะนี่ดูค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหม อ่าแล้วก็จิ้มนะร้านหนังสือตรงนี้ มันก็จะไปเข้าหน้า shop เหมือนเราเดินเข้าร้านหนังสือเลย แล้วเราก็ทำไงเราเลือกเรา search กดปุ่ม search เนี่ยนะคะ search ปุ๊บแล้วก็พิมพ์นะคะ พิมพ์ว่า มาฝึกกำลังภายในกันเถอะ หรือพิมพ์แค่ว่ามาฝึกปุ๊บมันก็ขึ้นแล้วเห็นไหมคะ มาฝึกกำลังภายในกันเถอะ เห็นไหมคะ ไม่ต้องพิมพ์เต็มประโยคก็ได้นะปุ๊บเสร็จแล้วเราเจอปั๊บเราก็จิ้มเลย จิ้มเสร็จนี่มันกำลังหมุนมามาแล้ว e book ของโอมาฝึกกำลังภายในกันเถอะบน meb จิ้มเข้าไปนี่นะคะ จิ้มเข้าไป <laughs> นี่แล้วเสร็จแล้วปุ๊บ มีให้ทดลองอ่านด้วย มีซื้อเลยด้วย มีให้เรตติ้งด้วย โอ้ยตอนนี้มีเพื่อนๆมาให้เรตติ้งกันหลายคนเลยนะคะ รีวิวให้เรียบร้อย อือหื อันนี้ โอ้โห ดีใจจังเลย บอกเมื่อได้อ่านหนังสือเล่มนี้ มีการเล่าให้ติดตามแทรกเนื้อหาหลักวิชา ดีสำหรับทุกคนอยากที่อยากมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้น ต้องมีอดความอดทนมีวินัยขยันสม่ำเสมอ คุณใบตองตึงนะคะ ก็มีคอมเมนต์มา แล้วก็มีใครอีก คุณเอ นานๆจะเจอหนังสือพลังภายในที่ไม่ใช่นิยาย แล้วอ่านสนุกแบบนี้ โอ้โห นักเขียนหน้าบานเลยนะคะ คุณตั้ม อ่านง่ายสนุกเหมือนมีอาจารย์มาสอนเลยครับ <laughs> อันนี้คุณกุลวัฒน์ อ่านจบแล้วสนุกไหลรื่น โอ้โห ยกตัวอย่างการใช้ไทเก๊กเห็นภาพชัดเจน อ่านแล้วกระตุ้นต่อมการเรียนขึ้นมาอีกรอบ ขอบคุณน้องโอที่เขียนหนังสือดีออกมา โอ้โห ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับทุกท่านที่มีกำลังใจดีๆมีมาเขียนรีวิวให้โอแล้วมาช่วยสนับสนุนนะคะ อ่านง่ายๆมากเลยเห็นไหมคะ กดปุ่มซื้อเข้าไปเลย หรือว่าจะทดลองอ่านก็ได้มีให้เลือกนะคะ แล้วก็ทำการจ่ายเงินมันก็หักเงินผ่านบัญชี แล้วก็ใส่บัญชีแล้วเข้าไปเท่านี้เอง อันนี้คือ meb นะคะ เรามาดู ookbee บ้างดีกว่า อ่า ถ้าเกิดยังไม่มีเราก็ไปติดตั้ง Search ookbee ใน Google Play เหมือนกัน หรือ Play Store นะคะ พอติดตั้งเสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาที่เครื่องเราแบบนี้นะคะ อ่า อันนี้เราไปดูทั้งหมดปั๊บเอาใหม่ สมมุติว่าเราไปดูร้านหนังสือ นี่ก็คือหน้าหน้าร้าน ookbee เหมือน meb เหมือนกันคนละสี meb สีเขียว ookbee สีเหลืองนะคะ เข้ามาปุ๊บทำไงดีอ่ะ search search เลย อยากหาหนังสือโอใช่ไหมจะพิมพ์ลองมาพิมพ์โอ๋ ลำดวนหรือ Taichi Diva ดูนะคะว่าขึ้นไหม โอ อ่าดูพิมพ์โอสิ search มาแล้วพอพิมพ์โอปั๊บ ก็มีขึ้นของโอมาเลยก็คือสามารถหาได้เนื่องจากใส่คำค้นหาไว้จิ้มเข้าไปเลยเห็นไหมคะอ่ามาฝึกกำลังภายในกันเถอะโอ๋ ลำดวนเห็นไหมคะเห็นราคามีราคาด้วยแล้วเก้าห้าเห็นไหมมีทดลองอ่านแล้วก็มีรายละเอียดว่าเกี่ยวกับอะไรแล้วก็อ่านเล่มนี้ก็กดอ่านเล่มนี้ไปก็สามารถซื้อได้เลยจะลงเข้า Facebook หรือลองเล่นดูก่อนก็ได้ ง่ายมากเลยค่ะเนี่ยการซื้อการอ่านไม่ยากแล้วก็อ่านไปเรื่อยก็อ่านผ่านตรงนี้ไปสมมุติเราลองทดลองอ่านนะเรามาทดลองอ่านกันดีกว่าอ่าเราก็ทดลองอ่านปึ๊บลองเล่นดูก่อนนะคะเราก็อ่าน มันกำลัง optimize อยู่ แป๊บหนึ่ง ตกลง มันก็โหลดมาเนี่ยนะ เราก็ไปทดลองอ่านได้เลย น่าจะประมาณนี่มาแล้ว เราก็เปิด ติ้ง เดี๋ยวนะ คำนำผู้เขียน เปิดนี่ ได้กี่หน้า นี่ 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 มีคำนิยมจากอาจารย์ จากพี่ออสเรา และสารบัญนะคะ ว่ามีเรื่องราวอะไรบ้าง เห็นไหม อ่า เราก็มาทดลองอ่านกันได้นะคะ เห็นไหมง่ายมากเลย ซื้อง่ายมาก มีตอนนี้นะคะ อยู่ใน meb อยู่ใน ookbee แล้วก็มี naiin กับ ซีเอ็ด แล้วด้วยนะคะ โห หาซื้อได้ไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเดินไปถึงร้านหนังสือ มีมือถือ มีแท็บเล็ต อยู่กับตัวก็โหลดแอปมาสั่งซื้อได้เลย ง่ายจริงๆ ฝากด้วยแล้วกันนะคะ อยากให้เพื่อนๆมีสุขภาพดีค่ะ